นี่คือวันแรกที่น้องแมวตัวนี้มาเจอกับพวกเราค่ะ น้องเป็นแมวที่แม่เขามาคลอดไว้ในบริเวณบ้านเรา แล้วแม่เราก็ไปเก็บ เจ้าแมวตัวนี้ใส่ถุงเซเว่นมาหาเรา ถามเราว่า อยากเลี้ยงแมวไหม หันหน้าสู้กล้องหน่อยดิ หันหน้าสู้กล้องหน่อย หนูอยู่ไหม หนูจะอยู่ไหม <laughs> หนูจะอยู่ไหมลูก อืม อืม
เดี๋ยวไปซื้อลูกบีบมาให้
อืม หนูจะอยู่ไหมลูก อีกแป๊บนึงแม่เขาก็ทิ้งหนูแล้ว
เรามีไหมเรามีลูกบีบไหม
ไม่มีอ่ะ มีแต่เป็นที่บีบจมูกเด็กอ่ะ
น่าสิ
ที่ไว้เป่าดอกไม้อ่ะ
มี มีไหมเอา
ก็มีอยู่นะ แต่ว่ามันจะยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
มันใช้ได้ป่ะ
ไม่ได้ใช้กับดอกไม้อะนะ
อ๋อ เราเอาให้มันจิ้มเองนี่มันดูดเองไหม
ไม่มันสูงไปมันดูดเองไม่ได้ มันต้องไปมันแบนๆ มันต้องเป็นจานมันแบนแบบนี้เขาดูดไม่ได้
อ๋อ เอาพอยังอะเนี่ย
อ่ะหันหน้ามองกล้องหน่อย <laughs> พอแล้ว ขอบคุณค่ะ
มีอะไรแบนๆบ้าง
ไงคะ อยู่ไหม
มีฝาอะไรแบนๆบ้าง
อยู่ด้วยกันหน่อยไหม อืม อืม ว่าไง สรุปแล้วหลังจากคิดอยู่หนึ่งคืน เราก็รับเลี้ยงน้องเขาไว้ค่ะ